วันนี้คุณแม่ทำลาบไก่นะครับ ขั้นตอนแรกเอาไก่ไปรวนก่อนนะครับ ครับ ไก่เริ่มได้ที่แล้วนะครับ อันนี้รวนไก่ก่อนนะครับ เป็นไก่สับนะครับ ไก่อกไก่เรามาสับนะครับนี่ครับเพิ่มความหอมในข้าวคั่วนะครับ1ช้อนนะครับ นี่อกไก่ประมาณเท่าไหร่ครับคุณแม่
อกไก่ก็หนึ่งอกเลย
1 อกเลยนะครับ
แล้วก็แล่หนังออก
โอเค
เส้นเอ็นไขมันออกไปหมด
ครับนี่
โอเค
ใส่ข้าวคั่วประมาณนี้นะครับ นี่
สองช้อนโต๊ะ
2ช้อนโต๊ะนะครับข้าวคั่ว
หอมหอม
นี่ เดี๋ยวเราใส่ต้นหอมผักชีนะครับ หอมแดง
ใส่พริกป่นก่อนค่ะ
นี่พริกแล้วก็มีพริกป่นด้วยนะครับ เมนูลาบไก่นะครับ นี่ครับ เพิ่มความเผ็ดแล้วก็เพิ่มสีสันนะครับด้วยพริกป่นนะครับนี่
แล้วผงชูรสค่ะ
แล้วก็ผงชูรสเพิ่มความนัวความแซ่บนะครับ ความอร่อย นี่ ใส่ประมาณนิดหน่อยครับไม่เยอะ
แล้วก็ใส่ตามแล้วแต่เราชอบอ่ะ
<laughs> นี่ครับประมาณนี้นะครับ นี่
น้ำปลา
น้ำปลาครับ นี่ เพิ่มความนัวด้วยน้ำปลานะครับ
ไม่ต้องเยอะนะคะชิมก่อนค่ะ
ครับ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน นี่เมนูลาบไก่ของเรานะครับลาบไก่สับนะครับ สีสันน่ารับประทานมากเลยนะครับมัน
ยังไม่ต้องรีบบีบมะนาวนะคะมัน
ครับ นี่เดี๋ยว คลุกเคล้าเข้ากันก่อนแล้วก็ปิดท้ายด้วยใส่ต้นหอมผักชีบีบมะนาวนะครับชิมรสดูว่าชอบรสชาติแบบไหนนะครับ นี่ ว้าวโอ้ยหอมมากหอมข้าวคั่ว นี่ครับ บีบมะนาวใส่ลงไป นี่ครับเพิ่มความเปรี้ยวนะครับความหอม นี่รสชาติจะได้แบบเด่นขึ้นนะครับเมนูลาบไก่นะครับ นี่โอ้โห สุดยอดสุดยอด คลุกเคล้าเข้ากันนะครับส่วนผสมนะครับเมื่อกี้เติมเรียบร้อยแล้วครับ
ใส่หนึ่ง
ใส่1ซีกนะครับเพิ่มความเปรี้ยวนะครับจะได้แซ่บๆนะครับ นี่โอ้โห สุดยอดครับเมนูลาบไก่นะครับมาครับ สีสันเข้มข้นน่าทานมากครับครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับแล้วก็ชิมรสดูนะครับแซ่บชอบรสชาติแบบไหนนะครับ
ใส่พริกป่นไปอีกหน่อยก็ได้
เดี๋ยวเพิ่มสีสันด้วยพริกป่นอีกสักหน่อยนะครับเพิ่มความเผ็ดความอร่อยครับนี่ จัดไปอีก1ช้อนนะครับนี่ครับ1ช้อนครับ เพิ่มความเผ็ดนะครับความแซ่บนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับพริกป่นนะครับเติมพริกป่นลงไปนะครับเพิ่มสีสันเพิ่มความเผ็ดนะครับ ความอร่อยนะครับความนัวนะครับ เดี๋ยวเราก็ชิมรสนะครับ ชอบรสชาติแต่ว่าตามใจชอบเลยนะครับ นี่ว้าวสุดยอดครับ
คุณแม่ชิมก่อนนะคะ
นี่ คุณแม่ชิมก่อน โอเคไหมครับ เติมอะไรอีก
นัดชิม
นะครับ
ผมจะเติมปลา
ชิมหน่อยนะครับ
เปรี้ยวได้แล้ว น้ำปลานะ
เติมน้ำปลาอีกนิดนึงนี่ครับ
เปรี้ยวได้แล้วไหม
เปรี้ยวเดี๋ยวเพิ่มมะนาวอีกสักหน่อยหนึ่ง
เปรี้ยวได้แล้วมึงแม่ว่า
โอเคครับ
ว่ายังไงหรือว่าพี่นัทว่าไง
โอเคได้แล้วครับ
เพราะแม่ไม่กินเปรี้ยว
ได้แล้วครับ นี่โอเคครับเติมน้ำปลาเล็กน้อยนะครับ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ โรยหน้าด้วยต้นหอมผักชีนะครับพริกสีแดงนะครับแล้วใส่หอมแดงเพิ่มความหอมความอร่อยนะครับเมนูลาบไก่นะครับนี่ครับสุดยอดครับ มาทานด้วยกันนะครับทุกท่านครับ วันนี้คุณแม่รังสรรค์เมนูลาบไก่แซ่บๆนะครับ ปรุงรสง่ายๆนะครับแบบบ้านๆนะครับนี่ครับ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันครับ นี่เป็นวิธีทำแบบง่ายๆนะครับ ก็อร่อยนะครับ ชิมรสชาติแล้วเมื่อกี้แซ่บนะครับ นี่คุณแม่หันมาหน่อย นี่ นี่จัดเมนูลาบไก่ครับ นี่นะครับพร้อมเสิร์ฟนะครับเสร็จแล้วใช่ไหมครับคุณแม่
ครับครับ
ครับโอเคครับพร้อมเสิร์ฟครับ พร้อมเสิร์ฟนะครับ เมนูลาบไก่ของเราปรุงรสเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ครับ ว้าวน่าทานมากครับดูครับ นี่ครับโอ้ได้เยอะเหมือนกันนะครับใช้อกไก่2อกนะครับแล้วเอามาสับปรุงรสง่ายๆอร่อยๆนะครับ น่าทานมากครับดูครับ
แม่ไปได้ซื้อใบสะระแหน่มา
ว้าวนี่ครับเดี๋ยวทานคู่กับผักครับแตงกวาผักสลัดนะครับ
เยอะมาก
เยอะมากครับโอ้ ดูครับ นี่ครับ สุดยอดครับ เมนูลาบไก่นะครับมาครับแซ่บๆครับทานด้วยกันนะครับท่าน งานเสร็จพร้อมเสิร์ฟนะครับ ว้าวคุณแม่ครับสุดยอดเลย
ทำให้ลูกชายกินวันหยุดค่ะ
โอเคครับมาทานด้วยกันนะครับ